ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศเช้าๆจั่งซี้ก็ มาพบพ้อกับบ่าวเป่าคือเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมแหละครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้บ่าวเป่าก็สิพามาแก้มือ นำกันนะครับ ดักปลาไหลถิ่มไว้คือเก่าครับพี่น้อง จาก EP ที่แล้ว มาแก้มือก็ได้กลับไปสองตัวนะครับ EP นี้ สิหมานบ่ครับ เงียบครับพี่น้อง บั้งแรกเนาะ กะดักไว้สี่บั้งคือเก่าหั่นนะครับผม บั้งที่สองครับพี่น้อง เงียบอยู่ครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง บั้งที่สาม สิมีตัวบ่นะครับนี่ ปลาไหลตัวนี้ใหญ่ ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เห็นเข้านะครับผม ส่งหนักๆ โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวปลาไหล ตัวบ่ใหญ่ครับ ครับพี่น้อง ตัวปลาไหล กุกลักกุกลัก บั้งสุดท้ายครับพี่น้อง หมานบ่ครับ ชึบ โอ้ ถืกครับพี่น้อง สงสัยเรียบร้อยดีครับพี่น้อง นี่ครับ เมือกย้อยเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับผม ไปเบิ่งอีจู้อีกสองหลังนะครับพี่น้อง ดักถิ่มไว้พู้นทางพู้นล่ะ ครับผม เบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ ไม้นี่นี่ หม่องปลาไหลอยู่ อยู่ทางในพู้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นฟันต้นทันลงนะครับผม เข้าไปดักบ่ได้ โอ้ย เงียบครับ เหยื่อยังอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง ครับผม เหลืออีกอันสุดท้ายนะครับผม นะครับพี่น้อง ไม้เฮา โอ้ ลมหนาวพัดมา อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ บรรยากาศเย็นๆ ครับพี่น้อง น่าสิบ่มีโตครับพี่น้อง บ่มีอีหลี ผม บ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่ง มุ้ง ดักกุ้งนำกันครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิหมานบ่มื้อวานนี้บ่มีแนวเข้านะครับ ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง มุ้งดักกุ้งต่อนะครับผม มีแนวเข้าบ่น้อ ชึบ ชึบ โอ้ มีปลากระแยง3ตัวครับพี่น้อง4ตัว5ตัว ฮะขอเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยครับมาสรุปผลงานนำกันเนาะครับเนาะ ชึบ โอ้ ครับพี่น้องตัวปลาไหล ใส่กำลังพอกินนะครับผม โอ้ตัวนี้ตายครับพี่น้อง ตายตัวนึงครับ ใส่พอๆกันนะครับใหญ่กว่าตัวบ่ตายหน่อยนึง ครับผม ลองสั่งเบิ่งก่อนนะครับว่า มื้อนี้ สิได้จักขีดนะครับผม ครับผมพี่น้อง สั่งเบิ่งกันครับ6ขีดครับพี่น้อง ส่ำมื้อวานนี้เลยครับ ครับผม6ขีด ครับ เดี๋ยว ไปกันแง่งเนาะครับพี่น้อง ได้จักขีดครับ
จมูกนะพุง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 เลย
ปลากระแยง3ขีดกว่า ครับผม สรุปมื้อนี้ก็ได้ปลาไหล 90 บาทนะครับ สำหรับแนวทางการหารายได้เสริม อันนี้อีก ปลากระแยงอีกประมาณ 30 บาท 35 บาทนะครับ เป็น 100 กว่าบาทนะครับผม ครับ ก็พอได้ค่าน้ำมันครับ ครับผม ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่ก็แล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ